เข้าสู่ช่องเล่นเกมวิวนะครับ เดี๋ยวเล่นเกมหุ่นยนต์นะครับ มาดูกันว่ามาเล่นกันยังไง มา ผมก็ใช้ปืนหุ่นยนต์ต่อยอดมา เรียบร้อย มันอยู่มันอยู่ปืนยิงมันอยู่ เราต้องไปยึดฐานนะตรงกลางให้ได้นะ พอยึดฐานตรงกลางได้แล้วเราก็ ทำลายหุ่นยนต์ตัวเหลือที่เหลือ ต้องรอบรรจุกระสุนด้วยนะ เอาละกระสุนได้แล้ว เรียบร้อย เก็บได้สองอ่ะมันอยู่มันอยู่ อันนี้เรายึดฐานนะ ถ้าขึ้นเป็นสีฟ้านี่เป็นของฐานเรานะ กำลังยึดฐานอยู่นะโอเคยึดฐานเสร็จแล้วนะ ยึดที่ครบทุกฐานนะเหลือฐานเดียวนะ เดี๋ยวหุ่นยนต์เหลือแค่ตัวเดียวในตัวตัวกลางนะ เสร็จแล้วชนะนะชนะยังไง หายยัง ตัวนึง โอ้ตัวตัวใหญ่ อ๋อชนะแล้ว มันมันมันแล้วหุ่นยนต์เขาทำสวยด้วย หุ่นยนต์เราได้มาตัวหนึ่งนะ นี่คืออะไรอ่ะ ปลดล็อกหุ่นยนต์ใหม่แล้วก็ ซื้อได้เหรอซื้อได้ แล้วเราใช้หุ่นยนต์ได้สองตัวแล้วค่ะหายหายตัวนั้นมันพังนะ เป็นหุ่นยนต์ในเพศทั่วไป อันนี้อะไรบวกอะไรอ่ะ เพิ่มไป นี่แคนของมัน ติดตั้ง โอเค ข้างหนึ่งติดตั้ง เรียบร้อยแล้วย้อนกลับ อ่าเรามีหุ่นยนต์สองตัวแล้วอีกตัวนึงต้องใช้เงินพันพันห้าร้อยถึงจะเชิญได้นะ ไปกันก่อนดีกว่า เล่นแบบนี้แล้วกัน มีอาวุธทางด้านซ้ายด้านขวานะเลื่อนไปทางด้านหน้าจะทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะไม่ใช่วิ่งเร็วนะหมุนว่ามันวิ่งนะแล้วกดด้านหน้าเลื่อนไปมันจะวิ่งของมันเองนะ โอ้เกมนี้มันใช้อยู่ได้ใช้ได้เลย เป็นเกมหุ่นยนต์ เรามีหุ่นยนต์สองตัวนะเราเลือกตัวนี้ก่อนนะตัวเล็กก่อน ถ้าเราตายยังเหลืออีกตัวนึงนะถ้าหุ่นยนต์มีสองตัว คือมันตัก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 ไงมันก็ยังวิ่งได้อยู่ อ๋อไอ้ตัวนี้มัน แต่เนี่ย ได้อยู่แต่มันจะจะยิงช้า มันก็ใส่สูงมัน แต๊ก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 ไงมันก็ยังวิ่งได้ เออต้องยิงรัวเลย เราต้องยิงแล้วเราก็รีบรีบจบนะ โอ้ย เรียบร้อย ตายเลย อย่า เรียบร้อยเสร็จแล้วตัวแดง ยึดจุดก่อนเรายึดจุดก่อน หุ่นยนต์ศัตรูเหลือสามสามตัวนะตัวนั้น ยึดจุดได้แล้วไปลุยต่อเลย เอาละได้สองตัวได้ตัวนึง เสร็จแล้วละ เรียบร้อยแล้ว เด็กตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย เราใช้แค่ตัวเดียวเองนะเนี่ย
You have won the match.
อ๋อ โอ้ตัวนี้ได้อันดับหนึ่งวะ ตัวเล็กๆนะแต่ใจมันกล้า ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเอ่ย แล้วหุ่นยนต์ตัวใหม่เหรอ ลองซื้อดิ แต่ตรงนี้แต่ตรงนี้อะไร อัปเกรดเหรอ อ๋อเก็บแล้วก็ย้อนกลับ ถ้าไปแล้วที่ลงรถอ่ะ อ๋อเราต้องแต้มอยู่ที่สองร้อยถึงจะนั่นได้ถึงจะซื้อได้ตังเรามีถึงแล้วแต่ยังเรายังไม่สามารถซื้อได้ เอาใหม่ครับเราอยู่ทีม B นะครับสีฟ้าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะไปลุยกับทีม A กันนะครับเดี๋ยวขอใช้ลูกใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันไม่ได้ใช้ตัวนี้เลย อัปเกรดมาใหม่แล้วนะ อัปเกรดมาใหม่แล้วหุ่นนี้ค่อนข้างยิงรัวนะแล้วเร็วมาก เราต้องไปฝึกสายเหลืองแล้วก็เพื่อนกับความแบบนี้ ตัวนะถึงสี่แล้ว
We have taken the lead.
ไม่เป็นของตัวนี้เลยตัวนี้
We're losing the lead.
แล้วนะ
We have taken the lead. First blood. Well done.
เหลืออีกสี่ตัว เขาเอาถ้าเกิดเขามีสองตัวนี้เขาโผล่มาได้ตัวหนึ่งนะเขาโผล่มาได้นะ ผมลอยได้ด้วยหุ่นยนต์น่ะ
Noob identified. Killing spree. Well done.
ตัวนึงนะ เรา ไม่ถึงนะ ที่เรารอจังหวะนี้เลย จังหวะกระสุนนะ แล้ว นี่บาเรียกันนะหลังแล้วหลังด้วยนะ เป็นบาเรียจากด้านกันจากด้านหน้านะ
Beacon captured.
หน้าเราก็เหลือสี่สิบที่แล้ว ให้แม่นอย่าไปยิงนะเป็นกระสุนเลย
Incoming fire. Smooth operator.
ไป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 
Well done.
ครับ
Dominating. Well done. Humiliation.
ครับ
Humiliation.
ด้านล่างของคุณนะครับหมายถึงว่า ตัวนี้ตัวตัวนี้เร็วมาก
Unstoppable.
เหลือแค่ตัวเดียวตัวล่าง
Humiliation.
เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ
Ghost.
ทีมผี
Double kill.
ตอนนี้ใส่เทอร์โบวิ่งนะเทอร์โบวิ่งนะ เดี๋ยวมันตัวนี้ เหลือสองตัวแล้วเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นเห็นแล้ว ตาย ตายตายตาย ตาย ตายตายตายเพื่อน
You have two minutes
นะครับอะไรนะครับ ขอโทษด้วยนะ
Rampage.
เดี๋ยวแค่ตัวเดียวนะครับ
Humiliation. Well done.
อ่า เร็วๆวิ่งมี speed ด้วยนะ speed มีแค่หกวินาที speed นะ ไปอยู่นะครับข้างหน้า แม่นๆนะถ้ามัน ว่าตายแน่ ขอโทษด้วยนะ
Godlike.
ชนะแล้วนะครับ
Have won the match.
และนั่นนั้นอยู่ตรงนี้หุ่นยนต์ของคุณ ที่ใหญ่สีขาวนี่ยิงมันจริงๆนะ เพราะมีกระสุนรัวนะ เวลาเล่นเรายิงมันเรายิงต่อเนื่องได้นะ จะให้ยิงแบบว่ามันมาก นี่เป็นเงินรางวัลเหรอ เอ พี ได้แล้ว เป็นรางวัลรายวันอะ รางวัลของคน เขารู้จักเหรอ ไม่ อะไรอะ ลดราคา อ่าเราลุยต่อแล้วนี่ซื้อยังไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ครบถึงสองร้อย ได้ไหมอ่ะ ปลดล็อกแล้ว หุ่นยนต์ซื้อซื้อได้ไหมหุ่นยนต์ซื้อหุ่นยนต์ตัวไหนได้บ้าง หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์ชิ้นนี้ไปแล้ว เครดิตเครดิตตัวนี้ ตัวนี้ซื้อซื้อไม่ได้เพราะอันนี้ให้เขาให้ฟรีเหรอ ดูหุ่นยนต์ดูร้านค้าไหม ได้แล้ว นี่ฟรีพรีเมียม ไปที่อะไรคลังไอเทม นี่เหรอ นี่ไงนี่ไง ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีแล้ว ตัวนี้ก็มีแล้วอัปเกรดกัน แล้วตัวนี้ สีเขียวนี่ซื้อได้แล้วเหรอซื้อได้ยัง โอ้ราคามันนี่อยู่ราคามัน ราคาแพงอยู่ เอ็กซ์ พี เนี่ย ราคา เอ็กซ์ พี เหรอ อาวุธ เอาเรายังซื้อซื้อไม่ได้นั่นเองเพราะว่าเรายังมีไม่ไม่ถึง อ่ะไปกันต่อดีกว่า เราทีม B นะครับส่วนศัตรูเขาเป็นทีม A นะ
Three, two, one, go.
หุ่นยนต์เราได้สี่ตัวนะแต่เรามีแค่สองตัวนะเอาสองตัวน่าจะพอสู้ได้นะ ได้แล้วล่ะ แล้วหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ตัวนี้ตัวเอกเราเลยไอตัวรองเราไว้ทีหลังนะสำรองไว้เผื่อเรา สู้ไม่ได้นะ ล่างนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายอยู่หลังกำแพงนะ ตายแล้วตายตายตาย ก่อนดีกว่า
Killing spree.
ตรงนั้นอึดมากเลยนั่นน่ะ ตัวหน้าน่ะ
Double kill.
โผล่ไปที่โลกก็ตายได้หลายแน่ๆเลย อย่าพูดดิครับ โอเค ไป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  โยนนะจะไปไหนก็โยนนะ ไปดูข้างล่างดีกว่า แป๊บนึงนะครับ มันมันอยู่นะรถเรียนขอส่งอะไรตรงนี้ดูสิอันนี้ลอยได้นะ ตัวนี้ยังไม่มีมันไม่มีทางซื้อนะ เพราะมองไม่เห็น
Dominating.
สามตัวแล้วนะครับ
Well done. Humiliation. Well done.
มีสปีดนะซื้อสปีดได้นะ
Beacon captured failed. Captured.
สบายละ
Identified.
มันน่ะ ตัวนั้นดีมากเลยจะแพงอยู่เนี่ย
Unstoppable.
ไม่อยู่นะ
Humiliation.
ไปไปข้างหน้า
Well done.
ไม่ติดติดบนติดข้างหลังนะ
Fire.
ปืนมันรัวนะยิงมันนะปืนรัวเลย รัวรัวแล้วยิงต่อเนื่องนะ
You have two minutes remaining.
ดูเพลินเลยนะ
Rampage.
ยิงยิงรัว
Well done.
นะครับแบบอารมณ์แบบง่ายมาก
Humiliation.
ต้อง reload ตัวเองเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดนะ
Well done. Godlike. You have won the match.
เดี๋ยวขอลาเพื่อนก่อนนะครับกับเกมหุ่นยนต์นะ ส่วนเดี๋ยว อี พี หน้าเลยมีเกมอะไรใหม่มาฝากเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและผมจะทำคลิปต่อ